สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีวันจันทร์ที่ สิบสาม กันยายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้คุณครูตุ้มจะพาเด็กๆมาเรียนรู้อักษรและคำศัพท์ วิชาภาษาอังกฤษ ชั้นอนุบาลปีที่สองนะคะ เรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะ อ่านได้คิดเป็น ตัวแรกเลยนะคะเด็กๆ U ไหนเด็กๆลองออกเสียงตามครูสิคะ U U umbrella U umbrella แปลว่าอะไรคะ ร่มไงล่ะคะเด็กๆ รอโอมอรม ไม้เอก ร่ม เด็กๆฝึกอ่านด้วยนะคะ ตัวต่อไปเลยค่ะ V V went V went V A N van แปลว่าอะไรคะ รถตู้นะคะ W W W H A L E whale ปลาวาฬไงล่ะคะเด็กๆ เด็กๆต้องฝึกอ่านทุกคำเลยนะคะ ทุกตัวอักษรเลย ตัวต่อไปเลยนะคะ X X X-ray X R A Y X-ray เด็กๆรู้จักไหมคะ เวลาเราไปหาหมอ ถ้าเกิดภายในเราป่วยหรือไม่สบาย คุณหมอต้องเอ็กซเรย์ฉายแสงดูนะคะ เพื่อจะได้รู้ว่าข้างในร่างกายเราเป็นอะไรนะคะ เพราะว่าคุณหมอตรวจแต่ภายนอก มองไม่เห็นข้างในก็ต้องฉายแสงเอ็กซเรย์นะคะ แปลว่ารังสี X นะคะ ต่อไปนะคะ อะไรเอ่ย Y Y Yo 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 Y O Y O Yo yo แปลว่า ลูกดิ่ง เด็กๆเคยเล่นไหมคะ ต่อไปตัวสุดท้าย Z Z zebra zebra Z E B R A zebra แปลว่าม้าลายนะคะ เด็กๆฝึกอ่านทุกตัวและ ทุกครั้งเลยนะคะ เวลาครูให้อ่านเด็กๆจะต้องฝึกอ่านนะคะ ตั้งแต่ A ถึง Z เลย เพราะว่าเดี๋ยวจะมีการสอบอ่าน ครูจะโทรไปหาเด็กๆเป็นรายบุคคลนะคะ ใครไม่ฝึกอ่านตั้งแต่เนิ่นๆจำไม่ได้นะคะ ไม่ได้คะแนนนะ และการบ้านวันนี้นะคะ ให้เด็กๆฝึกอ่านคำศัพท์และ จำตัวอักษร ในหกคำนี้นะคะ แล้วอัดเป็นคลิปมาส่งครูด้วยนะคะ เวลาอ่านเด็กๆสามารถมองชี้ได้ นะคะ ให้คุณแม่เขียนใส่กระดาษให้ก็ได้ หรืออ่านจากโทรศัพท์คุณแม่เลยก็ได้นะคะ อ่านตาม อ่านออกเสียงให้ชัดเจน พูดให้หนักแน่นไม่ต้องกลัว ถ้าเด็กๆออกเสียงเบา ครูจะไม่ได้ยินและครูก็จะแนะนำไม่ได้นะคะ เด็กๆออกเสียงดังๆเลย ครูจะได้รู้ว่าเด็กๆอ่านถูกหรืออ่านผิด อย่าลืมนะคะ การบ้านให้ส่งเป็นคำศัพท์นี้นะคะ ถ้าใครไม่อ่านไม่ส่งไม่มีคะแนนให้นะคะ สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ